สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่ ผมจะพูดถึงหัวข้อหนึ่งซึ่งปกติแล้วเราไม่ค่อยได้พูดถึงกันมากสักเท่าไหร่ ทั้งที่เป็นหัวข้อที่ทุกๆคนจะต้องเผชิญนั่นคือหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความตายและแผ่นดินสวรรค์ วันนี้เราจะเริ่มต้นจากหัวข้อที่หนึ่งก่อนคือ เมื่อคริสเตียนตายแล้วเขาไปอยู่ที่ไหน นี่ก็เป็นคำถามที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับมีความเข้าใจ ที่ไม่ถูกต้องหลายสิ่งหลายอย่างใน ชุมชนคริสเตียนก็วันนี้ก็หวังว่า ความเข้าใจนี้ก็จะทำให้พี่น้องคริสเตียนนั้นได้มีความชัดเจนและสามารถจะเผชิญกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง เมื่อคริสเตียนตายแล้วไปที่ไหนครับ ประการที่หนึ่ง คำตอบชัดเจนคือเมื่อเราจากโลกนี้ไปเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปเมื่อเราเป็นคริสเตียน เราจะไปอยู่ บนสวรรค์ทันทีมีพระคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับหลายข้อด้วยกัน ข้อที่1อยู่ในลูกาบทที่16ข้อที่19ถึงข้อที่25ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ มีเศรษฐีคนหนึ่งนุ่งห่มผ้าสีม่วงและผ้าป่านเนื้อดีอยู่อย่างรื่นเริงฟุ่มเฟือยทุกๆวัน และมีคนยากจนคนหนึ่งชื่อลาซารัสเป็นแผลทั้งตัว นอนอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐีเขาอยากจะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีคนนั้น แม้นสุนัขก็มาเลียแผลของเขา ต่อมาคนยากจนนั้นตายและพวกทูตสวรรค์ นำเขาไปอยู่กับ อับราฮัม ส่วนเศรษฐีคนนั้นก็ตายด้วยและถูกฝังไว้ และเมื่อเขาเป็นทุกข์ทรมานอยู่ในแดนคนตายเขาแหงนหน้าดูเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกลและลาซารัสก็อยู่กับท่าน เศรษฐีจึงร้องว่าอับราฮัมบิดาเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพเจ้าเถิดขอใช้ลาซารัสเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็น เพราะข้าพเจ้าต้องทุกข์ระทมอยู่ในเปลวไฟนี้ แต่อับราฮัมตอบว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงนึกว่าเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าได้สิ่งที่ดีสำหรับตัว และลาซารัสได้แต่สิ่งเลว เวลานี้เขาได้รับการปลอบโยนแล้วแต่เจ้าได้รับแต่ความทุกข์ระทม นี่เป็นเรื่องที่พระเยซูทรงเล่าให้ฟังในเรื่องของคนที่ตายไปแล้วลาซารัสได้ไปอยู่ในที่ที่หนึ่งซึ่งได้รับการปลอบโยนที่มีความสุข ความสบายที่เรียกว่าอกของอับราฮัมขณะที่เศรษฐีนั้นไปอยู่ในที่ที่หนึ่งที่เรียกว่านรก ดังนั้นจากสิ่งที่พระเยซูสอนตอนนี้คือว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าเราจะไปอยู่ บนแผ่นดินสวรรค์หรือที่คำนี้ใช้คำว่าอ้อมอกของอับราฮัม ในลูกาบทที่ 23 ข้อ 42 ถึงข้อ 43 พูด เหมือนกันเมื่อพระเยซูพูดกับโจรคนหนึ่งซึ่งรู้จักกับพระองค์ขณะที่กำลังจะตายจากโลกนี้ แล้วคนนั้นจึงทูลว่าพระเยซูขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในแผ่นดินของพระองค์ พระเยซูทรงตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม พระเยซูบอกกับ โจรคนนั้นซึ่งกำลังจะถูกประหารชีวิต กำลังจะตายพร้อมกับพระองค์ว่าวันนี้โจรคนนั้นจะไปอยู่กับพระองค์ที่เมืองบรมสุขเกษมนี่ก็เป็นคำคำหนึ่งที่พูดถึงแผ่นดินสวรรค์ โจรคนนี้เมื่อเขาตายบนไม้กางเขนพร้อมกับพระเยซูเขาจะพบกับพระเยซูทันทีเลยอีกที่หนึ่งทันทีเลยเรียกว่าเมืองบรมสุขเกษมไม่ต้องรอตายปุ๊บไปอยู่บนสวรรค์ทันที อีกข้อหนึ่งอยู่ในวิวรณ์บทที่6ข้อ9ถึงข้อที่11เมื่อพระองค์ทรงแกะ ตราดวงที่5ข้าพเจ้าก็เห็นดวงวิญญาณทั้งหลายที่ใต้แท่นบูชาซึ่งเป็นวิญญาณของคนทั้งหลายที่ถูกฆ่าเพราะพระวจนะของพระเจ้าและเพราะคำพยานที่เขายึดถือนั้น นี่ก็พูดถึงบนแผ่นดินสวรรค์มีดวงวิญญาณของคนที่ถูกฆ่าตายเพราะความเชื่อคนของพระเจ้าคริสเตียนที่ถูกฆ่าตายเพราะความเชื่อจะไปอยู่ บนสวรรค์ในทันทีดังนั้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าบอกเมื่อคริสเตียนเสียชีวิต จากโลกนี้ทันทีเขาจะไปอยู่กับ พระเยซูอยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์ที่เรียกว่าเมืองบรมสุขเกษมที่เรียกว่าอ้อมอกของอับราฮัมที่เรียกว่า แผ่นดินของพระเจ้าเราจะไปอยู่ที่นั่นในทันที ดังนั้นพี่น้องที่รักครับถ้าเรารู้ความจริงของเรื่องนี้แล้วเราจึงไม่ควรจะวิตกกังวล ในเรื่องของร่างกายของเรามากเกินไป ร่างกายของเรานั้น ยังคงอยู่บนโลกนี้ และใครจะเอาไปฝังใครจะเอาไปเผาใครจะเอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลหรือจะทำพิธีทางศาสนาใดๆเรื่องนั้นก็ไม่สำคัญเพราะที่สำคัญคือวิญญาณของเราได้ไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้าแล้วจะทำพิธีแบบคริสเตียนหรือแบบใดหรือไม่มีพิธีเลยก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าครอบครัวของเราไม่ได้เป็นคริสเตียนทั้งหมดเขาก็อาจจะทำ พิธีทางด้านศาสนาหรือความเชื่ออื่นๆแต่ถ้าครอบครัวของเราทั้งหมดเป็นคริสเตียนเขาก็อาจจะทำพิธีแบบคริสเตียนเป็นการถือโอกาส ประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนที่มาร่วมในพิธีศพของเราได้นั่นก็คือสิ่งที่ เราได้ รับทราบจากพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าเมื่อตายแล้ววิญญาณของเราจะไปอยู่บนสวรรค์ในเมืองบรมสุขเกษมกับพระเยซูทันทีส่วนร่างกายของเราจะอยู่บนโลกนี้จะฝังจะเผาจะบริจาคให้โรงพยาบาลนั้นไม่ได้สำคัญ และวิญญาณที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยเป็นวิญญาณที่รู้สึกตัวไหม หรือว่าเป็นวิญญาณที่ไม่รู้สึกตัวหลับ และไปตื่นอีกทีวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองเหมือนกับคำสอนผิดของบางลัทธิบางนิกาย ในวิวรณ์บทที่6ข้อที่10พูดอย่างชัดเจนว่าวิญญาณนี้รู้สึกตัว เขาทั้งหลายร้องเสียงดังว่า ข้าแต่องค์เจ้านายผู้บริสุทธิ์และสัตย์จริงอีกนานเท่าใดพระองค์จึงจะทรงพิพากษา และแก้แค้นต่อคนทั้งหลาย ที่อยู่บนแผ่นดินโลกซึ่งหลั่งเลือดของเรา พี่น้องเห็นไหมครับว่าวิญญาณที่ถูกฆ่าเพราะความเชื่อในโลกนี้เมื่ออยู่บนสวรรค์นั้น เขารู้สึกตัว เขาไม่ได้หลับสนิทและไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลยแต่เขารู้สึกตัวและเขารู้ด้วยว่าคนที่ข่มเหงเขานั้นยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ยังไม่ถูกจัดการและเขาสามารถจะร้องทูลสามารถจะพูด กับพระเจ้าได้ดังนั้นคำสอนที่บอกว่าคนที่ตายไปแล้วจะเป็นการนอนหลับแล้วก็จะไปตื่นอีกทีหนึ่งวันที่พระเยซูเสด็จกลับมานั้นจึงเป็นคำสอนที่ไม่ สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า คนที่ตายไปแล้วทุกคน อยู่บนสวรรค์รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้รู้สึกตัว แต่ สวรรค์ไม่ใช่ที่อยู่ถาวร ของคริสเตียน สวรรค์เป็นเพียงที่อยู่ชั่วคราวเท่านั้น นี่คือ สวรรค์ที่เป็นที่อยู่ชั่วคราวที่คริสเตียนทุกคนที่ตายแล้วจะต้องไปอยู่ที่นั่น หลังจากผ่าน สวรรค์ที่ไปอยู่ชั่วคราวแล้วเขาจะต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งพระวจนะของพระเจ้าเรียกว่าโลกใหม่และท้องฟ้าใหม่ อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าหลายตอนด้วยกันนะครับเช่นอยู่ในพระคัมภีร์เดิมพูดถึงเรื่องนี้ด้วยอิสยาห์บทที่65ข้อที่17เพราะดูเถิดเราสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่ และสร้างแผ่นดินโลกใหม่ เพราะสิ่งเก่าก่อนนั้นจะไม่ถูกจดจำและไม่นึกขึ้นในใจอีก นั้นเรื่องของท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นั้นไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ในพระคัมภีร์ ใหม่เท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่ถูกกล่าวถึง ในผู้เผยพระอิสยาห์ในพระคัมภีร์เดิมมาเรียบร้อยแล้วว่าพระเจ้าจะทรงสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และสร้างแผ่นดินโลกใหม่ ในมัทธิวบทที่ 19 ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 28 ก็เช่นเดียวกันพระเยซูเป็นคน พูดประโยคนี้ ข้อ 27 แล้วเปโตรทูลพระองค์ว่า พวกข้าพระองค์สละสิ่งสารพัดตามพระองค์มาแล้วพวกข้าพระองค์จะได้อะไรบ้างและเปโตรถามพระเยซูว่าที่พวกเขาเสียสละบ้านเสียสละทรัพย์สินเสียสละอาชีพเลิกเป็นชาวประมงและเดินติดตามพระเยซูเป็นคริสเตียนรับใช้พระเยซูเนี่ยเขาจะได้รับอะไรบ้าง ข้อ 28 พระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าในโลกใหม่เมื่อบุตรมนุษย์นั่งบนพระที่นั่งอันรุ่งเรือง พวกท่านที่ติดตามเรามาจะได้นั่งบนบัลลังก์12ที่พิพากษาชนอิสราเอล12เผ่าอันนี้พระเยซูพูดอย่างเช่นว่าในโลกใหม่เมื่อพระองค์นั่งอยู่บนพระที่นั่งอันรุ่งเรืองนั้น เปโตรและพวกจะได้นั่ง ครอบครองร่วมกับพระองค์ด้วยพระเยซูพูดถึง ในโลกใหม่นั่นไม่ใช่สวรรค์แต่เป็นในโลกใหม่ เปโตรใน2เปโตรบทที่3ข้อที่13ก็พูดถึงเรื่องนี้ แต่ว่าตามพระสัญญาของพระองค์นั้นเราจึงคอยท้องฟ้าใหม่ และแผ่นดินโลกใหม่ ที่ความชอบธรรมจะดำรงอยู่เปโตรคนนี้แหละเปโตรคนที่พระเยซูบอกกับเขาเมื่อเขาถามว่าเขาติดตามพระองค์เขาจะได้อะไรแล้วพระองค์ตอบว่าในโลกใหม่เขาจะได้ครอบครองร่วมกับพระเยซูคริสต์เปโตรคนนี้แหละเขาได้บันทึกพระคัมภีร์ใน2เปโตรบทที่3ข้อ13เพราะเขาจำสิ่งที่พระเยซูทรงพูดกับเขาเปโตรบันทึกว่าแต่ว่าตามพระสัญญาของพระองค์นั้น เราจึงคอยท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ มีท้องฟ้าใหม่และมีแผ่นดินโลกใหม่ ในวิวรณ์บทที่21นะครับข้อที่1ถึงข้อที่3ได้พูดถึงท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นี้ และข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์ใหม่ และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะว่าฟ้าสวรรค์เดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปแล้ว และทะเลก็ไม่มีอีกต่อไป และข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์คือนครเยรูซาเล็มใหม่ลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้านครนี้เตรียมพร้อมเหมือนอย่างเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่านี่แน่ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้วและพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลายพวกเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์ พระเจ้าเองจะสถิตกับเขาและจะทรงเป็นพระเจ้าของเขาพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไปความโศกเศร้าการร้องไห้การเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้น ผ่านไปแล้วนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์วิวรณ์พระคัมภีร์เล่มสุดท้ายในบท 21 ที่พูดถึงฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ที่คริสเตียนทุกคนจะไปอยู่กับพระเจ้า จะอยู่นานแค่ไหนครับ จะอยู่นานแค่ไหนครับคำตอบอยู่ในวิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ที่ได้บรรยายอย่างละเอียดละออพอสมควรถึงโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ และท่านสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นแม่น้ำที่มีแม่น้ำแห่งชีวิตใสเหมือนอย่างแก้วผลึก ไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้าและของพระเมษโปดก ไปที่กลางถนนของนครนั้น และริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งมีต้นไม้แห่งชีวิตที่ออกผล12ชนิดมันออกผลทุกเดือนและใบของต้นไม้นั้นใช้สำหรับรักษาโรคของบรรดาประชาชาติ สิ่งที่ถูกสาปแช่งจะไม่มีอีกต่อไป พระที่นั่งของพระเจ้าและของพระเมษโปดกจะตั้งอยู่ที่นั่น และบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์จะนมัสการพระองค์ พวกเขาจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์และพระนามของพระองค์จะอยู่บนหน้าผากของเขาทั้งหลาย กลางคืนจะไม่มีอีกต่อไป เขาไม่จำเป็นต้องมีแสงตะเกียงหรือแสงอาทิตย์ เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเจ้าจะทรงเป็นแสงสว่างของเขาทั้งหลายและเขาจะครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พวกเราจะอยู่กับพระเจ้านานแค่ไหนครับตลอดไป เป็นนิจดังนั้นนี่คือท้องฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ที่คริสเตียนจะไปอยู่กับพระองค์ นั่นหมายความว่าคนที่ตายไปก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง เพื่อมาพิพากษาโลกนี้และสร้างโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่คนที่ตายไปก่อนหน้านั้นปัจจุบันนี้ทั้งหมดอยู่ที่เมืองบรมสุขเกษมอยู่ที่ แผ่นดินสวรรค์หรือที่เราเรียกว่าสวรรค์ชั่วคราวและก็รอคอยว่าเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาและสร้างโลกใหม่ท้องฟ้าใหม่และสวรรค์ใหม่แล้ว พวกเขาจะย้ายมาจากสวรรค์ชั่วคราวแผ่นดินสวรรค์นี้ย้ายมาอยู่ที่โลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ ส่วนพวกเราในวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองถ้าเรายังไม่ตายเรายังมีชีวิตอยู่ เราจะต้องไม่ผ่านการตายแต่เราจะถูกรับขึ้นไป รับเปลี่ยนกายและเป็นกายอมตะแล้วก็ไปอยู่ในที่เดียวกับพวกเขานั่นแหละคือโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ อยู่แค่ไหนครับ ตลอดไปนิรันดร ไม่มีการมาเกิดใหม่อีกครั้งนึงนะครับถ้าใครเข้าใจผิดคิดว่าจะต้องกลับมาเกิดใหม่ครั้งหนึ่งชัดเจนว่ามีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นฮีบรูบทที่9ข้อ27ตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว หลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใดนั้นเราเกิดมาแล้วเราตายไปแล้วจากนั้นเราก็ ไปอยู่โลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ ถ้าวันที่พระเยซู ยังไม่มาเราก็จะไปอยู่ที่แผ่นดินสวรรค์ก่อน จากนั้นจึงไปอยู่ที่โลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ โดยที่เราจะอยู่ที่นั่นตลอดไปไม่มีน้ำตาไม่มีการร้องไห้ไม่มีการคร่ำครวญไม่มีความทุกข์ยากไม่มีการกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเราเกิดมาแล้วเมื่อเราตาย จบแค่นี้ ไปอยู่กับ พระเจ้า บนโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ตลอดไปอาเมนไหมครับ นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ผมอยากจะแบ่งปันในสัปดาห์นี้มีอยู่หลายตอนด้วยกันและตอนนี้เป็นตอนแรก คริสเตียน ตายแล้วไปไหนคำตอบตายแล้วไปสวรรค์ ทันทีและจากนั้นเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาสร้างโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ก็จะย้ายจากสวรรค์ไปอยู่ที่โลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่อยู่นานแค่ไหนอยู่ตลอดไปนิรันดรไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีการตายไม่มีการกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งอาเมนไหมครับ เอเมนสรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ขอให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้เรียนพระวจนะของพระเจ้าเราได้รู้ว่าเมื่อเราตายจากโลกนี้ไป เราจะไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ทันทีและเราก็จะรอคอยวันที่เราจะจากแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ไปอยู่ที่โลกใหม่และฟ้าใหม่ที่พระองค์จะทรงสร้างขึ้นและจะอยู่ที่นั่นกับพระองค์ตลอดนิจนิรันดรเป็นที่ที่ไม่มีน้ำตาไม่มีการร้องไห้ไม่มีการคร่ำครวญไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไปเป็นที่ที่สมบูรณ์ที่สุดขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราซึ่งกำลังหางานอยู่ตอนนี้ขอพระเจ้าอวยพรและคนที่เพิ่งเริ่มเข้าไปทำงานขอให้เขาได้รับเงินเดือนรับค่าใช้จ่ายเพียงพอต่อการดูแลตนเองและครอบครัวขอให้ธุรกิจต่างๆได้ฟื้นตัวขึ้นขอให้เปิดออกในหลายๆธุรกิจ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องของเราซึ่งกำลังทำงานอยู่กำลังหางานทำขอพระเจ้าโปรดอวยพรเขาให้มีรายได้เพียงพอในการดำเนินชีวิตขอพระเจ้าโปรดอวยพรธุรกิจต่างๆในประเทศไทย เศรษฐกิจต่างๆในประเทศไทยจะดีขึ้นจะเกิดการฟื้นตัวเพื่อคนของเราทุกคนจะไม่ตกงานและขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลและจัดสรรสิ่งที่จำเป็นให้กับลูกของพระองค์ทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ให้เราถามเผื่อพี่น้องของเราที่เจ็บป่วยนะครับเรามือวางตรงที่เจ็บป่วยนั้นพระคัมภีร์ลูกาบทที่9บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราสั่งในนามพระเยซูโรคภัยไข้เจ็บจะหายไปและเมื่อเราสั่งแล้วให้เราขยับตัวทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ด้วยความเชื่อแล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพร้อมไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บบัดนี้เราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามสิทธิอำนาจไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางเราสั่งให้โรคร้ายจงออกไปความเจ็บป่วยจงหายไปความเจ็บป่วยจงหยุดเดี๋ยวนี้ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ลองขยับดูนะครับทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน อาเมน อาเม
น อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข